I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพง เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100%ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน OpenID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง 25%เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาให้ดูแนวทางการเล่นจินนานะครับ เล่นยังไงให้เก่งนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เล่นจินนาจะเป็นต้องมีความกล้าเล่นนะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจฮีโร่ฝั่งตรงข้ามประมาณหนึ่งด้วย เราจะสามารถรับ damage ฝั่งตรงข้ามได้นะครับผม ถ้าเกิดเราประเมินฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ เราอาจจะเข้าไปรับ damage แล้วเราคำนวณ damage พลาดเนี่ยเราอาจจะตายได้ก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นจินนาผมก็แนะนำว่าให้ศึกษาฮีโร่ใน meta ด้วยนะครับผม โอเค จินนาเนี่ยคือช่วงเลเวล1เลเวล2เนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก มันจะเก่งตอนช่วงเลเวล4แล้วก็มี item หน่อยนะครับ จินนาไม่ใช่ตัวต้นเกมนะครับผม แต่ว่าต้นเกมก็เล่นได้นะ แต่แบบ ไม่ได้แบบเก่งเวอร์ขนาดนั้นนะครับ จินนาเนี่ยต้องการแบบ ของประมาณสัก3ชิ้นเนี่ยอ่ะเริ่มเก่งแล้วนะครับผมตอนที่มี Agony Force Guard อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี item damage แล้วก็ item ป้องกันนะครับผมในตอนที่เรามีของ 3 ชิ้นนะครับ โอเค ถือว่าตรงนี้เราคุมปูได้สวยนะครับ แล้วก็จินนาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ยืนเลนไม่ได้แย่นะครับผมเพราะว่า skill หนึ่งของจินนาเนี่ยมันสามารถปล่อย creep แล้วก็ชิ่งไปหาคนได้ครับ ซึ่งมันก็มีความแรงอยู่นะครับผมแล้วมันก็จะฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับผม เป็นที่เราเจ็บจากการต่อสู้มานะครับ แล้วก็ skill หนึ่งให้โดนฮีโร่นะครับ มันก็จะช่วยฟื้นฟูเลือดนะครับผม passive ของจินนาเนี่ยสามารถตี stack ลมแบบนี้ได้นะ แบบตีลมแล้วเอา stack ได้นะครับผม จินนาเนี่ยมัน ถ้าตีครบ4ครั้งเนี่ยทีที่5เนี่ยจะเป็นการโจมตีเหมือนซาต้านะ การโจมตีเวทเป็นเส้นตรงนะครับผม เป็น damage ที่ไวมากๆนะครับ skill หนึ่งก็นั่นแหละทุกคนปล่อยลูกประคำไปนะครับ ตรงนี้เพื่อนบวกครับผม ผมว่ามันลึกไปนะ ได้ไหมล่ะอุ้ยแต่ได้นะทุกคน ผมมี flick อยู่นะ หาจังหวะเล่นอยู่ครับ จะเล่นได้ไหมมาหลอดมาแล้วอะพลิกใส่เลยครับ ได้ไหมได้ไหมครับ โอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน ได้เมคาหน่อยเดียวครับผม โอเคแต่ว่าได้ทาร่ามานะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้อะไรต่อแล้วนะคือเมื่อกี้นี้ถ้าเกิด เราได้คิกซี่มาด้วยก็จะสวยมากๆนะครับแต่ว่าเราไม่ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรารีเลือดก่อนนะครับ ยืนเลนก็ปล่อย skill หนึ่งไปครับผมให้มันชิ่งไปโดนคนนะครับ มันก็จะได้เลือดแล้วนะครับผม เคเลนไม่ได้ยากนะครับเคเลนง่ายนะ skill หนึ่ง skill สองเคเลนง่ายมากนะครับ skill สองเนี่ย คือจะ เหมือนเป็นสร้างระเบิดรอบตัวนะครับผม แล้วก็ ทำความเสียหายศัตรูแล้วก็ slow ด้วยนะครับ ulti เนี่ยก็เป็นการ กดแล้วจะมีลูกประคำลอยรอบตัวนะครับผมทำให้ตัวเองเนี่ยถึกขึ้นแล้วก็วิ่งไวขึ้นนะครับแล้วก็จ่าย damage เป็น DPS นะครับผมสำหรับ ulti นะ เปิด ulti เข้าไปเลยครับผมตรงนี้แล้วเข้าไปเหยียบ และเหมือนจะไม่ตายครับผม damage ยังขาดอยู่นะครับตอนนี้ จะเป็นต้องการ Agony นะครับผม ถ้าเกิดมี Agony เนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับ เอาตายไหมเนี่ยทุกคนโอเคสวยฮะ คนละใบ อย่าโอเคมันเอาผมมาเดถ้ามันเอาผมอย่างงี้ผมก็ไม่รอดครับทุกคน เพื่อนบวกกันนัวจัดเลยนะแต่ผมขอเคลียร์กลางก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ครับเคลียร์กลาง ปึ้ง ตอน ulti ของ Jinna เนี่ย mechanic ของมันเนี่ยคือถ้าเกิด ยิ่งศัตรูมีจำนวนเยอะนะครับมันก็จะยิ่งถึกขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้วิ่งแถเข้ามาเลยครับ วิ่งแถอะไรวิ่งไถ <laughs> มาทาร่า ในป้อมมาเหรอเพื่อน ตอนนี้นี่เราน่าจะยังฆ่าทาร่ายากอยู่นะครับผม ว่า damage เราก็ยังไม่ได้เยอะนะครับ คือเกมนี้เราต้องออกตัดเลือดด้วยนะครับผม แต่ว่าในเกมนี้เรามีมาหลอดที่ต้องออกตัดเลือด แล้วลอเรียวเนี่ยเขาก็น่าจะออกตัดเลือดนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะขึ้นของที่ทำให้ผมเก่งนะครับก็คือ Agony Force Guard นะครับ ตัดเลือดเนี่ยอาจจะไม่ออกนะให้เพื่อนออกให้ น่าจะไม่ตายนะครับผมเพราะว่าเราก็ถึกในระดับหนึ่งอยู่นะ มาเด โอเคถอยฮะโอ้โหฟิกเลยครับผม ถ้าเกิดโดนยกนี้น่าจะตายแน่นอนครับ แล้วมาหลอดมาปิดครับผมยกคิกซี่ได้ตรงนี้ จะปาดไม่โดนนะครับน่าเสียดายตอนนี้เกมสูสีมากเลยนะครับสกอร์เนี่ย8-8นะครับผม น่าจะเป็นเกมตึงเกมหนึ่งนะสำหรับเกมนี้ กลับก่อนนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยเราไม่ใช่พระแล้วนะครับผมเราคือหมอผีนะครับผมก็เป็น skin ใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาใน RoV แล้วก็เป็น skin ฟรีด้วยนะครับทุกคนสามารถไปรับได้นะครับผมเราจะมาเรียกพระเรียกหลวงพี่ไม่ได้นะเราต้องเรียกว่าหมอผีนะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือมหาเวทผนึกมารครับผม และเรากางอาณาเขต จะตีเก็บมา1 kill ครับผมตรงนี้ มากางอาณาเขตเนี่ยจะทำให้ไสยเวทเรามันเพิ่มขึ้นครับผม และใครมันจะต่อกรกับเราได้ตอนนี้เรากลางอาณาเขตทุกคน ไอ้พวกนี้มันต้องโดนปราบไอ้พวกปีศาจร้าย ลูกประคำ เรืองแสง <laughs> เอาไว้เพื่อนไปนะฮะเพื่อนเราไปครับ ผมว่าเขาเยอะนะ เฮ้ยเขาราคาได้ด้วยดิ อุ้ยราคา2ไอหมอที่เป็นใครเนี่ย โอเคผมจะรอดไหมดีกว่าแต่ว่าเรากลางอาณาเขตแล้วไงทุกคน ใครจะเอาเราลง ลิฟต์ก็เอาไม่ลงเพราะว่าลิฟต์ค้าง หยอก <laughs> ยังไม่กลับแล้วกันนะครับผม เรียบร้อยไหมนายโอ้โหแรงจัดมาหลอด แล้วผมก็มาตรงนี้ สวยเข้ามาลัดช็อตนะตรงนี้แต่ว่าถือว่าเราล่อเข้ามาได้นะ <laughs> อะไรคิกซี่ไปแล้วครับผม คิกซี่นี่ตัวโดนเลยนะผมบอกเลย ไอเพนนี่มันเหยียบไอคิกซี่จริงๆฝั่งนู้นเนี่ยมันมีอาญาเลยนะทุกคน หลุดแบนไปได้ไงเนี่ยไอตัวเนี้ย นี่แน่ passive ของเราเนี่ยสามารถใช้ในการตีป้อมได้ด้วยนะครับผมโอเคมันขึ้นกันครับทุกคน แต่ว่าไม่สนใจกลางอาณาเขตแล้ววิ่งใส่โอเคสนใจหน่อยก็ได้เพราะว่า damage เราเหมือนจะยังไม่พอทุกคน ขอโทษขอโทษไบร์ทขอโทษเองก็จะเอากันสุดเลยหรือ นี่แน่โดนโจ๊กเกอร์ผมแปะเข้าไปตรงนี้ ล้มมาดิไบร์ท รอของก่อนนะพี่ชายใหญ่ เรามาอยู่รอเลี้ยว เราเดินมาอยู่รอเลี้ยว <laughs> ไม่รอด กลางอาณาเขตเข้าไปแต่ว่าคิกซี่มันหนีผมไปแล้ว โอ้ไม่พอ พอแล้วอย่างเงี้ยมาดิ มาดิ มาดิไม่มี ulti ไม่ใช่หรอไม่มี ulti ไม่ใช่หรอ โอเคเพื่อนถอยแล้วถอย skill ไปหน่อยนิดนึง ปาดเข้าไปตรงนี้แล้วกลายเป็นกระรอก ผมไม่มี ulti ทุกคนมันน่าจะขึ้นเพื่อนมันน่าจะขึ้นเพื่อนมันไม่งั้นมันโดนผมจริง อย่าเลยอย่าทำเขาเลยนะ แค่จะปา skill หนึ่งเอาเลือดเฉยๆก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นดูดเลือดมาเป็นชิ้นที่4เลยนะครับผม เราจะยังไม่ออก Soaring Aura เกมนี้จะออกเป็น Soaring Aura ชิ้นที่5นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการ ความถึกในการยืนให้เพื่อนยังไม่ได้ต้องการ damage ขนาดนั้นนะครับ จินน่าเนี่ยมันก็เป็น mage กึ่ง mage กึ่งแท้งด้วยนะครับผมมันก็เป็นตัวหนึ่งที่แท้งได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ เกิดเอา weak มาด้วยนี้ก็จะถึกมากๆแต่ว่าผมไม่ชอบเล่น weak ทุกคน เราเล่น flicker มันโหดกว่านะครับมันเข้าไปล้วงตัวหลังได้ดีกว่า ค่อยๆเล่นครับผมตรงนี้ถอยออกมาก่อน ถ้าเกิดมีดูดเลือดนี่เราน่าจะยืนใน fight ได้ระดับหนึ่งเลยนะยืนนานๆเลย แล้วบวกกับพลังแฝงเราอีกที่มันมีเวทแวมไพร์อยู่ด้วยนะครับ เอาป้อมล่างให้อยู่นะอย่างนี้ผมสามารถกดดันไฮยาเตะให้เพื่อนได้นะครับ ถ้าเพื่อนยิงป้อมสวยข้างบนเพื่อนก็เล่นกันอยู่ครับ แต่เหมือนว่ารอเลี้ยวเราจะไม่รอดนะทุกคน โอเค เรามาอยู่นาย มานะ โจ๊กเกอร์ดักละสวย อย่างนี้ไปคู่แน่นอนครับ ไปคู่แน่นอนสวยเพื่อนปิดได้สวยว่ะ เราตาย2เขาตาย3ตรงนี้คุ้มกว่าครับ ผมกำลังดัน creep เข้าให้เพื่อนอยู่ แต่เพื่อนเราโดนนวดแล้วฮะ เราคงไม่ทำอะไรเขาในป้อมนะเพราะว่ามัน น่าจะเกินไปว่ะทุกคนถ้าเกิดผมเข้าไปซัดในป้อมโดนป้อมยิงด้วยแล้วก็โดน damage จากคิกซี่ด้วยนี่น่าจะรับไม่ไหวนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเรามาลอง test damage หน่อยไหม มีของ5ชิ้นแล้วอะโอ้แต่มัน flick ผมไม่ไหว ป้อม2ป้อมฮีโร่4ตัว ในป่าครับผมในป่าครับในป่าฮะ มาอยู่ฮะ เหยียบเข้าไปตรงนี้ กลางอาณาเขตแล้ววิ่งแถเข้ามา ได้มา1โอ้โหเสียดายไม่ได้ไฮเตะครับแต่ไม่เป็นไร วนกลับมาไอ้2คนนี้ก็ได้นั่นแน่ลงมาจากรถแล้วเหรือจะไปไหน จะไปไหนล่ะ โอ้โหไบค์แรงจังอะแล้วมันเอาหมดปะเนี่ยโอเคมันยังไม่เอาหมด ในบูก็จะดีนะแต่ว่า <laughs> แต่เราก็คูดาวจะเต็มเมื่อไหร่ทุกคน ก็อยู่ขวากันเยอะมากเลยนะ ก็ผมต้องเล่นแล้วว่ะ กลางอาณาเขตแล้วแถเข้ามาครับตรงนี้ ปั่นแล้วตีตีไปด้วยตีไปด้วยปั่นไปด้วยกด skill 2อย่างนี้ไหวอย่างนี้ไหวชิวครับจะไปไหนเฮ้ยจะไปไหนล่ะครับเก็บ triple kill ให้ทีมโอ้ยแล้วไบค์ มันเนียนเตอะอยู่ที่เลนล่างครับผม ผมจะไปทันไหม โอ้โห มันม่วงมันยิงผมแต่ว่ามาหลอดเกิดครับผม แล้วมันหนีมาตรงนี้ครับผม ถ้าผมมี ulti นะ อ้าว มาเจอกับมหาเวทผนึกมารตรงนี้ครับผม โดนกลางอาณาเขตเข้าไปใครจะไหวครับผม คือตอนที่เรากลาง ulti เนี่ยเรากดตีธรรมดาไปด้วยนะครับเพื่อจะเอา passive นะครับผม skill ulti skill 1 skill 2ของ Jinna เนี่ยมันนับว่าเป็นการโจมตี1ครั้งหมดนะครับยิ่งฮิตเยอะเท่าไหร่ ulti ก็ยิ่งจะใช้ได้ไวนะครับผมก็ mechanic ของ passive เนี่ยก็คือ ถ้าเราโจมตีครบ4ครั้งทีที่5จะเป็น passive ปล่อยเป็นพลังเวทออกไปนะครับผมนับหมดไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2หรือว่า ulti ครับผมแต่ช็อตนี้ขอบวกก่อนโอ้โหแล้วกลายเป็นกระลอกน้อย เราได้คุมนะ Dark ตัวเนี้ย ไบร์ทบอกว่าพระข้างหมดทุกคน พระอะไรละหมอผี โอ้นายตกเทรนว่ะเพื่อน อย่าให้เขาลาดนะแค่นี้แหละเราอยู่กัน4 คนน่ะ มันลาดได้ก็เกิด โอเคก็ อะไรวะเนี่ย มันลาดได้ยังไงอ่ะ โอ้แย่แล้ว ถอย ยาวๆ ถอยยาวๆครับไม่มี ulti แล้วมี ulti ก็ไม่อยากสู้ด้วย รีก่อนรีก่อนรีก่อนทุกคนไอเพนไม่น่ารอดวะหรือว่ารอด แต่เหมือนจะรอดนะโอ้ โอเคไม่รอดครับ อย่าบอกนะ ว่าเรากำลังจะแพ้เกมแต่ว่าเขาก็ตาย2เช่นกันนะ คิดว่าไม่น่าจะดันอ้าวเองจะเปรี้ยวเหรอ เองจะเปรี้ยวแซ่บเหรอมาดิ ไปดีกว่าทุกคนเพราะว่าไม่มีคนซ้อนเลยมีแค่ผมกับมาหลอดนะ เขาเรียกเขาเคลียร์กลางอยู่ โหเราเวฟกลางเข้าอ่ะทุกคน เคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้โอเคเคลียร์บนต่อ เคลียร์ vanguard ก่อนดีกว่านะครับตอนนี้อย่าเพิ่งไปโฟกัสบวกเลยเพราะว่า เดี๋ยวเราจะป้อมแตกเอานะครับผม <laughs> เติม mana ให้เรียบร้อยครับผมรอรับแรงกระแทกจากตรงกลางครับตรงนี้ มันมาแน่ Dark Slayer ผมไม่ชัวร์ว่าเขาจะพร้อมกันกันหรือเปล่าตรงกลางโอเคไบค์โผล่ล่างไบค์ไม่ยอมรีเลือดมากันนะครับ อย่างนี้ เราน่าจะเคลียร์ Dark ได้ฟรีๆนะอ้าวสวยดีครับ เอามาเปล่าตอนนี้ผมไม่ได้กลัวนะทาร่าผมใส่หมดนะ ถ้าถึงตัวคิกซี่หรือว่าฮายาเนี่ยมันโดนผม ถ้าผมได้ถึงตัวนะ ว่ามันรีด damage ไวมากสำหรับจินน่า เราน่าจะต้องเคลียร์ vanguard กันก่อนนะทุกคนเพราะว่า vanguard เนี่ย2ตัวนะ เลนบนกับเลนล่างนะครับ ถอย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 เพื่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อย่าสุดอย่าสุด ได้ไหมโอ้โหไม่ได้วะ แล้วรวมกันที่เลนล่างครับทุกคน เรามีฟิกอยู่นะครับตรงนี้ เฮ้ยเพื่อนตรงกลางอย่าบวกนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น รอจังหวะ ดีๆ ผมจะโยน skill หนึ่งตอดเลือดไปเรื่อยครับ skill หนึ่งของเราเนี่ยคือมันชิ่งไปไกลมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมขาย boots ทิ้งแล้วขึ้นเป็นคาถา slow ดีกว่านะครับอันนี้ก็ช่วยวิ่งเร็วแล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็ slow ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับเพิ่ม damage ด้วยนะครับเห็นไหม slow มากเลยนะ แต่แลกมาด้วยแบบเราจะไม่ได้วิ่งไวเท่าเดิมนะครับผมแต่ว่า น่าจะดีกว่า boots นะ คิดว่านะครับลองดู แล้วไบค์ใส่เข้ามาแล้วครับรอเดียวไล่ออกไปได้ ไบค์ก็ยังกล้าๆกลัวๆที่จะเล่นอยู่ ผมจะโฟกัสคิกซี่ฮายานะ มาค้ำให้เราค้ำให้เพื่อน โอ้โหคิกซี่ คิกซี่ตายครับโอ้โหไอ้ไบค์ก็ค้ำสี่เหมือนกันข้างล่าง ผมก็ค้ำสี่ตรงนี้ น่าจะจบนะ ดาร์กกว่าทุกคน แล้วมันตีจริง 17,000 6,000 เพื่อนเรามาอยู่ ไอ้ไบค์ตายไปก่อนเลย ไปถอยถอยถอยโอเคถอยถอยถอยสวยสวยสวยมาหลอด เล่นดีชาดช็อตนี้ เอาไป1กะโหลกไม่เอาไป10กะโหลกเลย เทนออกไป เอาพี่ชายมันต้องเคลียร์กลางก่อนนะ แต่ว่าล่างก็ต้องมีคนเคลียร์นะเอาจริง ไอหมอนี่มันจะมาค้ำเคลียร์จริงเหรอ แล้วดักแล้วไง ผมไล่ให้กลางอาณาเขตไล่ตีแบบไม่สนโลก มาหลอดช็อกดักครับตรงนี้เลือดเด้งเหรอเลือดเด้งเหรอเลือดเด้งเหรอ เลือดเด้งเหรอ เลือดเด้งเหรอมันเด้งจริงเฮ้ยฮายา มาตรงนี้ก็เอาไป 2,000 damage <laughs> เฮ้ยเราเลี้ยวโอเคกดแข็ง เอาละคีปอ่ะเพื่อนเอาไหมป้อมล่าง ตีให้หน่อยสวยงาม จบเกมได้ไหม ไอ้ไบค์เกิดแล้วครับป้อมกลางได้มาด้วยครับสวยได้มา2ทางครับผมตรงนี้สวยแล้ว เราเลี้ยวเข้าไปเล่นหมดทุกคน อ่ะผมก็ต้องเล่นอ่ะถ้าเราเลี้ยวเล่นอ่ะมาดิเอามาดิตายหนึ่งครับผม โอ้แต่ไบค์เป็นพลังไบค์เป็นพลังครับตรงนี้ ยังได้อยู่ครับ และก๊อตเข้าบ้านแล้วครับผม GG ครับเกมนี้โอ้โห เกมที่โคตรตึงโคตรเดือดนะครับผม แลกกันไปแลกกันมานะครับ ลุ้นหลายช็อตมากๆนะครับผม แต่ทุกคนก็ได้เห็นศักยภาพของตัวจินน่าแล้วนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะสู้กับตัว meta อย่างเช่น อาญาทาร่าคิกตี้นะครับอาญาที่เป็นตัวโกงนะครับผมเราก็ยังสู้ได้นะครับผมถ้าเกิดเรารับมือเป็นนะครับแล้วเราก็ต้องรู้ความเก่งของตัวจินน่านะจินน่าเก่งช่วงกลางเกมนะครับไม่ใช่ตัวที่เล่นต้นเกมดีขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยเล่นได้เท่าที่เล่นไหวนะครับแต่พอกลางเกมเราเริ่มมีของแล้วเนี่ยเราสามารถใส่สุดได้นะครับผม ก็ทำ damage ไปถึง 27% นะครับในเกมนี้ก็จะช่วยกันแชร์ damage นะครับสำหรับทีมเรานะครับผม score kill ก็ 15 kill เลยนะครับสำหรับ skin หมอผีจินน่าเนี่ยก็สามารถมารับได้ที่หน้ากิจกรรมนี้เลยนะครับก็อยู่ในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 21 ตุลานี้นะครับผมโดยทำเพียงแค่ 5 วันเท่านั้นนะครับก็จะสามารถรับ skin ฟรีไปได้เลยนะครับผมอย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับและตอนนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมยันกันดาวด้วยนะครับผมที่สายลง rank ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นจะต้องมาทำกิจกรรมนี้เลยนะครับทำง่ายๆครับผมเพียงแค่ฆ่า creep 15 ตัวนะครับผมก็สามารถมารับยันกันดาวได้เลยนะครับผมสามารถมาทำกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 ตุลานี้เลยนะครับอย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นจินน่าเล่นยังไงให้ดูเก่งดูโปร นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมไปรับ skin Jinna กันเลยนะครับผม Jinna เนี่ยเป็นตัวละครที่ skin น้อยมากๆนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับ skin นี้เป็น skin ฟรีนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ